มาดูการหาปลานะครับ แบบอีสานคลาสสิกนะฮะ วันนี้นะครับพ่อค้าหยุดงานนะครับ มาหาปลาที่สะพานนะฮะ สะพานมิตรภาพนะครับ ไทยลาวนะฮะ <laughs> มาไกลเลยนะครับ วันนี้มาไกลนะสะพานมิตรภาพไทยลาวนะ อยู่ใต้สวนพร้าวนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ น้องนะฮะกำลังตรวจปลานะครับ นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะแต่ที่จริงรอบเย็นก็จะขายขนมนะครับ ขนมเยอะนะครับวันนี้ มีพวกเค้กมีพวกเบเกอรี่ด้วยนะฮะขนมปังหลายอย่างนะครับ รอตอนเย็นนะฮะตอนกลางวันร้อนๆก็ถือว่าหาปลาไปนะครับ นะครับ ใครอยากได้กุ้งนะ สั่งได้นะครับ มีกุ้งนะกุ้งทะเลนะแต่ตอนนี้ก็มาหาน้ำจืดนะฮะ ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องกุ้งด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยเซียนกุ้งนะแต่ผมเซียนหอยขมนะ นะครับ ติดอยู่เรื่อยๆนะฮะ